ครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูวิธีการ pan นะครับหรือว่าการ balance เสียง พูดจากไมโครโฟนนะครับสำหรับการบันทึกลงโน้ตบุ๊กนะครับเพื่อโปรแกรมตัดต่อวิดีโอก็ดี หรือว่าโปรแกรมสำหรับการสอนก็ดีนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ นะครับรูปลำโพงนะครับ คลิกขวา นะครับ Recording Device นะครับ ก็จะได้หน้าต่าง Sound ขึ้นมานะครับ ที่แถบ Recording นะครับ คลิกไปที่ไมค์นะครับ ตามด้วย Property นะครับ จะได้หน้าต่าง Mic in at Rear Panel นะครับ หรือว่า โน้ตบุ๊กรุ่นต่างๆ ก็อาจจะขึ้นข้อความที่ต่างกันไปนะครับ แต่ว่าก็จะมีแถบ Level ให้เราเลือกนะครับ ก็มาดูนะครับ อันดับแรกก็คือความดังนะครับ Microphone Boost ในขณะนี้เราตั้งไว้ที่บวก 24 dB นะครับ จุดสำคัญในคลิปนี้นะครับ เราบันทึก คลิปวิดีโอโดยใช้เสียงจาก stereo mix ก็คือเป็นเสียงไมค์หรือว่าเสียงเกมหรือว่าเสียง จากโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็จะ ลงมาที่วิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราคลิก Property ดูนะครับ ที่ Level นะครับ ก็จะมี Stereo Mix นะครับที่ 51% นะครับ เราดูความดังนะครับ ดูที่มิเตอร์ดูนะครับ ว่าเวลาพูด เสียงมันดังขนาดไหนนะครับ ถ้ามันดังเกินไปนะครับ หรือว่ามิเตอร์นั้นวิ่งเกือบสุดตลอดเกินไปนะครับ เราก็ลด ระดับความดังลงมานะครับ จาก 100 นะครับ ตอนนี้เหลือ 38 นะครับ แล้วก็การ ทำให้เสียงพูดนั้นดังซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับ ก็สามารถลดได้นะครับ เลข 1 จะแทนด้วย ข้างซ้ายนะครับ เลข 2 จะแทนด้วยลำโพงข้างขวานะครับ ถ้าเราใส่หูฟังที่เป็นสเตอริโอเราก็จะได้ยินเสียง ที่ชัดเจนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้เสียงพูดนั้นดังที่ข้างซ้ายเยอะกว่านะครับ เราก็เลื่อนนะครับที่แถบมานะครับ ให้อยู่ประมาณ 50 นะครับ ด้านขวานะครับ ก็ลดลงมานะครับ สมมุติว่าลดลงสุดเลยนะครับ เสียงก็จะดังแค่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราเลื่อนข้างซ้ายนะครับ ตัวเลข stereo mix นะครับ ด้านบนจะสัมพันธ์กันด้วยนะครับ สมมุติว่าเราให้ดังแค่ 33 นะครับ จากทั้งหมด 100 นะครับ แล้วเราให้ข้างขวานะครับ ดังขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ สัก 10 12 13 แล้วกันนะครับ เวลาเราพูดเสียงเต็มที่นะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ เราก็จะรู้สึกได้เลยว่านะครับลำโพง ข้างซ้ายจะดังนะครับ ในหูฟัง จะดังมากกว่าข้างขวานะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ให้ถูกด้านด้วยนะครับ ว่า หูฟังนั้น ฝั่งไหนอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเวลาเรามี sound นะครับที่ เลือกได้ให้ออกข้างขวาดังกว่านะครับ แล้วเวลามีการพูดการบรรยายนะครับ ก็จะดังทางฝั่งซ้ายนะครับ เวลาเราใส่หูฟังเพื่อฟังคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะแยกเสียงได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ และสามารถ pan ได้ด้วยนะครับ เวลาเราฟังคลิปวิดีโอ ถ้าเราต้องการฟังเสียงบรรยายอย่างเดียวนะครับ เราก็ปิดด้านขวานะครับ เราก็จะได้ยินเสียงแต่ ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในการบันทึก วิดีโอลง present การสอนหรือว่าวิดีโอที่จะ สอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ